ครับผม
เมื่อนะนะ
โอเคลาบปลาดุกครับผม ลาบปลาดุกครับผม ครับเนื้อย่างแบบพรีเมียมครับผม ผม
หลายปีแล้วในที่สุดก็ได้มาอีหลี
ว่าเจ้าคนจังหวัดไหนเนี่ย
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ครับผมอ่ายินดีต้อนรับ
พ่อกัน
ครับผม
จับมือนะนะ
โอเคครับผมครับ อ่าเชิญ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 ครับกับข้าวกับน้ำ
ก็อยากอายเนี่ย ยังไม่อยากอายดอกไม่อยากอายดอก
อ่า กับข้าวกับน้ำบ่ทันได้เฮ็ดเด้อให้ถามมาแต่เกินครับผม
ค่ะค่ะค่ะว่าเป็นหยังดอกค่ะเพิ่งขอให้ค่ะ
ครับครับโอ้อ่าเชิญเชิญครับเชิญครับผม สวัสดีครับอ่าเชิญครับผม สวัสดีค่ะน้องสวัสดีครับครับ
น้องสาวฝาแฝด
อ๋อสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะเชิญครับผมเชิญครับคนที่มาจากอเมริกาครับผมที่ว่านัดนายฮ้อยเผือกไว้คน
ค่ะนัดไว้โทรมาก่อนล่วงหน้าย่านบ่มีโต๊ะ
ครับ ครับผมร้านน้อยๆยินดีต้อนรับหลายๆครับผม
อันถ่ายรูปอันอันเพิ่นมาให้ส่งมาให้ผมแน่เด้อว่าซั่น้ว่า
โอ ฟาด พี่น้องคนมาจากอเมริกากินเหล้าครับผม <laughs> คักคักผม
เป็นตาอยากอายเนาะ
เอาละครับผม บอบออุ้ยที่จะขายยังของอยู่ของกิน กินก้อยกินลาบมันต้องแบบนี้แหละครับผมอ่ะลิ้นเลยครับผมลิ้นเองอ่ะครับ เปิดเลยครับ อืม
การ อันนี้ อันนี้กับเราไหมเดี๋ยวมือสั่นมือสั่น
อืม อืม
อุตส่าห์บินบินตรงมาเลยเดี๋ยวนี้ ตาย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 อย่าซุ่มหนาทักไรอย่างอ้า
โอ้ย คนงามอยู่ดอกเว้ยนะ
โอ้
อือหือ
ย ขนาดเลย โอ้ย คอยติดตามมาแต่ก็สมัย ลองกิน
อือหืออืม
บ่บ่เคยกินหมดทุกเมนูเลย
นี่ บ่มีก้อยกุ้งพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
เป็นเมนูพิเศษครับผมครับจัดหนักเลยเนาะ
เอามาเลยเอามาเลย ถ้าเอาเอาอันนั้นอันเปิดไอ้เอียงก็ส่งงัวมาซีมึงกันน่ะ
ได้เลยครับผมครับ
ทั้งตอนทั้งผักน่ะแม่ได้ห้อย
ครับผม มาเดิมก่อนครับผม
จักสันเป็กมือสั่นนั่นหิวกระหายน่ะซอสคอสองเม็ดได้บ่ค่ะ
โอ้เอาโลดครับ
โอ้ กินแห้งครับ อืมแซ่บอีหลีแซ่บคือในโทรทัศน์เขาว่าเลยแม่น้อง
แล้วครับผมโอ้โหทั้งไก่ทั้งปลาดุกบานครับผมอ้าวมาแล้วครับผมโอ้โหมันมาจากอเมริกาหิวคักพุ่นน่ะ ห่วยมันสิตาลายคนบ่น้อบ่น้อเอา
อืม
เอาจัดไปนี่
บ่ไล่ดอก นี่คือเมนูสำหรับคนหิว
อืม อืมเด้อ
อืมอร่อย
กินข้าวต่างกินกินลิ้นต่างกระต่ายเด้อมาเจอร้านน้อยๆก็จะว่ากันครับผมคันบ่แซ่บบ่นัวก็จังได๋ก็จะว่ากันครับผม
โอ้ตายตายตาย ค่ะ
มันหิวซื่อๆบ่น้อมัน
บ่หิว
บ่
แต่ว่าอยากมาโดนแล้ว
บ่โอ้ครับผม
พอแล้วเจ้
เอา
อื ม
นี่ เลียมือของแท้แซ่บแน่นอน
เล็บหลุดบัดที่นี่แหละบัดที่นี่
เออเดี๋ยวค่อยเฮ็ดใหม่ก็ได้
ค่ะ
เหลือสะดุ้งไฟเพิ่นว่า ลาบหมูครับผมหมูพร้อมครับผม
ต้องกินน้ำแน่
เป็นได้พ่อกินได้บ่
แซ่บ
เอา
อร่อยเลย
แม่นบ่
อร่อยทุกเมนูค่ะ
ขอบคุณครับ
สมกับ หามาหลายปีอยู่
แม่นจักปีแล้วค่อยได้มานี่
มาทุกปีค่ะแต่ว่าเขาไม่เคยพามาเสือ้
โอ ต้องโทษคนพามามันบ่
เนียนค่ะ
อืม
โอ้
คนพม่าบ่กินเนื้อแต่ว่าอาหารที่บ่แม่นเนื้อก็แซ่บ
บ่ อ๋อครับผม
แซ่บบ่แซ่บ
ก้อยเสือละตอนรับคนมาจากอเมริกาครับผมเอาก้อยเสือล้วนๆเลย
นี่เลยค่ะเอ้ยโอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
เอา เอา เอาโอ้ยมือสั่นมาสั่นเอาเอาคุยลง
คุยให้เพิ่นเบิ่งมึง
อืม
ตาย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 มาเด้อ พี่น้องเอ้ย
อืม
อันดีกับแซ่บแซ่บ
ดีดี
จำกันพูดนะ
น่ะ
พูดอ่ะ อือหือสายโหดจากอเมริกาครับผม มือนี่
ของแท้
มันได้ดีกี่บ่น้อเนาะ วูบวาบบ่บ่เนี่ย
อยากมาโดนแล้ว
บ่เอาจัดเอาครับผม แม่
กูมามจ้ะอุ้ย
อุ
อูใส่คอร์ดอูใส่คอร์ด
อูใส่คอร์ดนะจัดไป
เอาใส่คอร์ด
โอ้เออ signature ของเฮาเนาะคุณแม่
จ้า
เออมาจากเมืองนอกเมืองหน้าก็ต้องมากินนะครับผมแซ่บๆนัวๆนี่แหละครับผมเอาจัดไปเลยแม่ นี่เอาละครับผม signature ครับผม
หายเลยพอได้แบบ ได้เป๊กปุ๊บหายปั๊บ
เอาเอามาหาคนกินไปแล้วครับผม
โอ้ย
เอานี่
เต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
อืม เอาเอานี่
ตั้งกันไม่ดีตั้งไม่ดีกัน
อูใส่คอร์ดอันนี้
อ๋ออูใส่คอร์ด
มีหม่ำบ่ค่ะ
อืม เดี๋ยวกำลังอูมาอีกต่างหาก
อ๋อโอเคค่ะ
เอาก็ละอัน
ดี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 
ทิมน้ำมันตะกันเด้
โอ้เป็นตะห่อนเนาะ
เสียหอดเสียหอด
เออเขาว่าต้องทิมน้ำมันตะกัน
ลูกกำลังพาลูกมา
เขาจำได้มืดล่ะค่ะ
อืม อืม เป็นไงคือใส่สมาธิโดน
มันห่อนโอ้ยมีแห้งยาวกว่านึง
ว่าคือคือฮอดบ้านว่าคันได้กินแบบนี้
คือหอดที่พอสมัยตะกี้แม่ อูใส่ขอดยวนนั่นแม่อยู่บุรีรัมย์แม่
อืม อืม
ตอนนี้บ่มีแล้ว อืม
เพิ่นเข้ากรุงเทพเบิดแล้วอิหยังก็ได้ เป็นจั่งใด
โอ้แสบแห้งแสบแห้ง
โอ้
ซีมน้ำมันยังแสบแล้วแต่ว่าใส่ปอบ่กล้า
อืม
มันต้องห่อนดิ
มัน อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม <laughs>
อร่อยมาก
มาแม่โอ้โห
จ้า
ผมโอ้ยนี่อหยังนี่
ของแท้ <laughs>
ว่าของแท้แต่เลยแต่ผม ตายเพราะว่ากันหรือว่า
จ้าน้องน้องมาขมเด้
ผมยางเดาตัวนี้เอาจัดไปโอ้อันนี้อูม่ามเมื่อกี้นี่อูใส่กอดไปแล้วครับผม
จ้า จ้า
แซ่บๆน้ำกันเอา
ก็
อูม่ามเจ้าบ่เนี่ย
แดง บ้านห้าโล
อ้าวรับไปจ้าอูม่าม
ขอบคุณค่ะ
เอา
เอา
กระลำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กระลำเอ่อ
ได้ผงแก้วบ่ท่านในนั้นอยู่กะหาวใส่บ่อันไม่อีกว่าซั่น
อืม เอา
แนวมักมาเด้ออีพ่อเอ้ย อืม
คนขึ้นฮอดพลอยหลีเด้เนาะ
แนวมักเพิ่น
อืม บ่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หากินไม่ค่อยได้
ใช่
ครับผม
ม้ามอ่ะ
ครับ
แต่มีแค่บางร้าน
อืม เดี๋ยวไปฝากแปดริ้วด้วยนะ
ย่ามี
เดี๋ยวค่อยสั่งครับผม ครับผม ได้เลยได้เลยลาบปลาดุกครับผมลาบปลาดุกครับผม ลาบปลาดุกอ่า ครับเนื้อย่างแบบพรีเมียมครับผม อ๋อ
อันเพิ่นผู้เพิ่นได้กินหยังไปน่ะโต๊ะนั่นให้เพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ก่อนเปียง
เดี๋ยวครับผมเหลือบอกกี่เมนูเองครับผมแป๊บเดียว อื
แล้วมา
ม
อันตำบักทั่วตำไปค่ะ บอกว่าสิบอกว่าอย่าเผ็ดเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
อืมก็อร่อย
อืม
อันนี้ นุ่มมากเลย
มันยัง
อันบ่เป็นหยังค่ะตำ
หอม
อืม
แล้วตำเลยค่ะ
เสือย่างแบบมีเดียม
อืม มีเดียมมีเดียม
หมูแดดเดียวมีบ่ค่ะ
บ่ครับผมต้องสั่งล่วงหน้ามื้อหนึ่ง เพิ่นบ่ได้สั่ง ผมก็จัดตามเมนูเพิ่นสั่ง
ลาบปลาดุกกระแซ่บ
ต้องจับมาแล้วค่ะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
เป็นจั่งใด
แซ่บแห้ง
อืม
นุ่มบ่
อร่อยหอมอ่ะหอมไม่คาว
อืม
อืม
อันนี้
หมักเข้าเนื้อ
ผมตำถั่วครับผม ตำถั่วมาแล้วจ้า ขาดกุ้งเต้นอันเดียวแป๊บเดียว
เอาไปทางคุณเลยครับคุณค่ะ
กุ้งมาแม่
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นเอ้ยมีเมนูพิเศษว่ามื้อนี้
จ้า <laughs> สำหรับคนพิเศษ
จัดไป อ๋อ
สั่งพิเศษต้องได้กินพิเศษ
อ่าของแท้พี่น้องเอ้ย คนสั่งไว้เรียบร้อย
จ้า
ของแท้ครับพี่น้องเอ้ย ของแท้ของแท้ เอาแล้วครับผมปิดท้ายด้วยกุ้งเต้นนะ
อื
โอ้ยเอา
มมาแล้วมาแล้ว
เอา
โอ้ย
เอา
โอ้ผักแพรวตัวนี้
อืม
ป้าจะบ่อยากอายบ่ฮึเนอะจ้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 ะ
กิน ก็กินปานนี้ก็ยังที่อยากอายอยู่ซะบ่ มันเลยอยากอายแล้วล่ะ <laughs> กันเองครับผมกันเอง อือหือกินกินเป็น กินเป็นกะละมัง
จ้ายายติ๋วจะมีผักหยัง
อ๋อ เจียวขมไปพร้อมเนาะครับผม อ่าเอาละครับผมมันก็ติกลับแล้วครับผม อุตส่าห์มาจากอเมริกาลงจากเครื่องบินก็มาแวะเวียนนายฮ้อยเผือกครับผม เอาละครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ โอกาสหน้ามาใหม่นะครับเด้อครับผมครับมีโอกาสกับแวะมานะครับผมสวัสดีครับ
เอามาถ่ายไปถ่ายรูปมา
เอาพอดีว่าที่ถ่ายรูปมาด้วย
ลูกกับผัวเพิ่น
เอาเนี่ยนี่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 เอาเอาถ่ายเลยครับผมพอดีถ่ายรูปเนาะ
มาถ่ายหน่อย
โอเค ครับผม ครับผม อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับผม ครับผม